เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับวันนี้ผมมีอาการระบบแอร์รถยนต์คู่ใจของเราปกตินะครับแต่หลายๆคนตกใจครับผมบางคนนะครับเป็นกังวลใจนะครับอาการเหล่านั้นมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมมีรายละเอียดและคำตอบมาฝากเพื่อนๆครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกันเช่นเดิมครับผมเอ็ม honda กับช่องสุขเล็กๆของ CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ ผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับผมได้จากประสบการณ์ของผมทำงานที่ศูนย์บริการนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอาการรถยนต์คู่ใจของเรานะครับเมื่อเปิดระบบแอร์และมันปีอาการปกติครับ <laughs> เพื่อนๆเอาแล้วอาการปกติจะมาบอกกันทำไมเนี่ยครับแต่หลายๆคนตกใจครับหลายๆคนก็ยังไม่ทราบครับว่าระบบแอร์เราเนี่ยถ้าอาการอย่างเงี้ยมันปกติครับไม่ต้องกังวลใจอะไรนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับอาการที่หนึ่งที่เวลาเพื่อนๆตกใจนะครับก็คือเวลาเปิดแอร์นะครับผมแล้วน้ำแอร์เยิ้มย้อยเต็มด้านล่างรถไปหมดเลยครับโอ้โหนองไปหมดเลยหลายๆคนตกใจครับตายแล้วรถฉันรั่วหรือเปล่ารถฉันเสียหรือเปล่าไม่เสียนะครับถ้ามีน้ำยาแอร์หยดอยู่ใต้พื้นเยอะยิ่งเยอะยิ่งดีครับหมายความว่าระบบแอร์ทำงานมีประสิทธิภาพครับฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องตกใจครับแต่ถ้าน้ำยาแอร์เวลาเปิดแอร์แล้วมันไม่ไหลลงมาที่พื้นนะครับอันนั้นควรตกใจครับเพราะว่าตู้แอร์อาจจะตันท่อระบายน้ำทิ้งตันนะครับควรจะต้องตรวจเช็คระบบแอร์ด่วนนะครับมีน้ำยาแอร์หยดอยู่ด้านล่างดีแล้วครับถือว่าระบบแอร์เราปกตินะครับมาดูอันที่2นะครับก็คือนะครับมีหยดน้ำหรือน้ำบริเวณท่อแอร์ในห้องเครื่องครับโอ้หลายๆคนตกใจอีกเช่นเดียวกันนะครับเปิดฝากระโปรงหน้านะครับดูที่เปิดแอร์รถชั้นน้ำเยิ้มเต็มท่อแอร์มาเลยโอ้รั่วหรือเปล่าไม่รั่วนะครับเป็นระบบของเขาเองนะครับเวลาเราเปิดแอร์ท่อมันเย็นครับท่อเย็นมันอยู่ในห้องเครื่องนะครับมันเจอความร้อนเย็นเจอร้อนมันก็เกิดกลั่นตัวเป็นน้ำแล้วก็เกาะที่ท่อแอร์นั่นเองนะครับแบบในรูปนะครับไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เป็นการทำงานปกติของระบบแอร์นะครับแต่ถ้ามันไม่เย็นไม่มีน้ำเกาะท่อแอร์หมายความว่าระบบแอร์เพื่อนๆผิดปกติครับ <laughs> โอเคเราไปดูอันที่3นะครับก็คือนะครับเวลาเราเปิดแอร์นะครับในอุณหภูมิหน้าหนาวหรือตอนเช้าๆครับรู้สึกแอร์ไม่ค่อยเย็นครับอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจเช่นเดียวกันนะครับเพราะรถเพื่อนๆในปัจจุบันนะครับจะเป็นแอร์ออโต้หมดแล้วนะครับฉะนั้นถ้าสตาร์ทช่วงเช้าอากาศมันเย็นครับหรือช่วงหน้าหนาวแอร์ในรถมันจะไม่ค่อยเย็นนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจเพื่อนๆไปดูอุณหภูมินอกรถเลยนะครับตรงที่เรือนไมล์ขึ้นดูไปดูมันจะเขียนอุณหภูมินอกรถไว้นะครับสังเกตถ้าอุณหภูมินอกรถนะครับผมมันต่ำกว่าอุณหภูมิที่เราตั้งแอร์ในรถนะครับมันจะไม่เย็นครับผมมันจะออกแต่ลมอุ่นๆมาครับแก้ไขไม่ยากครับ เพื่อนๆดูอุณหภูมินอกรถสมมุติว่าอยู่สัก25 องศานะครับช่วงเช้าอากาศมันเย็นครับอาจจะอยู่ที่20 21นะครับเพื่อนๆก็มาปรับอุณหภูมิในรถครับให้ต่ำกว่าอุณหภูมินอกรถครับแค่นี้ก็จะเย็นสบายเจี๊ยบเลยครับทีนี้อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับข้อที่3นะครับเราไปดูข้อที่4นะครับก็คือเปิดแอร์อยู่ครับแล้วลมมันออกมาแรงบ้างเบาบ้างแรงบ้างเบาบ้างครับบางท่านบอกว่าผีหลอกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับก็จะเกี่ยวเนื่องกับข้อที่แล้วนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยระบบแอร์ออโต้มันจะมีการคำนวณนะครับความเย็นจากอุณหภูมิภายนอกภายในและอุณหภูมิแสงอาทิตย์นะครับฉะนั้นมันก็จะปรับลมแอร์ให้อัตโนมัติครับถ้าอากาศข้างนอกมันร้อนมากมันก็เป่าลมมาแรงหน่อยนะครับพอข้างในมันเริ่มเย็นลงนะครับแล้วก็เป่าลมเบาๆมันก็จะค่อยๆเบาลงนะครับจะเบาจะแรงขึ้นอยู่กับตัวเซ็นเซอร์เป็นตัวตรวจจับและสั่งการนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจเช่นเดียวกันนะครับผม นะครับเรามาดูข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะครับที่เพื่อนๆกังวลกันนั่นคือสตาร์ทรถครั้งแรกและมีกลิ่นเหม็นอับเหม็นเปรี้ยวในรถครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเราสตาร์ทครั้งแรกแล้วมีกลิ่นออกมาสักช่วงแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปนะครับเนื่องจากเวลาเพื่อนใช้รถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารขนมออกกำลังกายนะครับทุกอย่างก็สะสมอยู่ในรถแหละครับวิธีการแก้ปัญหาจุดนี้ไม่ยากครับเวลาเพื่อนๆใช้รถก่อนจะถึงบ้านเราสัก 10-15 นาทีให้เพื่อนๆนะครับกดปุ่ม AC Air นะครับยกเลิกทำความเย็นไปนะครับแล้วก็เปิดพัดลมความเร็วพัดลมนะเบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับเพื่อระบายกลิ่นอับและสิ่งสกปรกในตู้แอร์ทิ้งไปครับทำบ่อยๆเวลาสตาร์ทครั้งแรกมันก็จะไม่มีกลิ่นอับในรถนั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีกลิ่นอับอยู่ตลอดเวลานะครับวิ่งไปสักระยะแล้วก็มีนะครับใช้งานไปนานแล้วก็ยังมีนะครับไอ้นั้นเราควรจะตรวจเช็คระบบแอร์กรองแอร์ล้างระบบแอร์ว่ากันไปอีกทีนะครับในจุดนั้นนะครับผมอันนี้จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับระบบแอร์ปกติครับแต่หลายๆคนตกใจนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามได้นะครับพูดคุยกันด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมยินดีรับฟังนะครับผมจะไปอ่านทุกเม้นต์และตอบทุกคำถามแน่นอนนะครับกับสาระที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายทางที่ดีคือทางที่ลาดยางครับสวัสดีครับ